หมูกรอบชิ้นนี้หนัก 4.85 ขีดแต่ลูกค้าบอกว่า
3 ขีดน่าจะเยอะอยู่ครึ่งชิ้นนี่ประมาณเท่าไหร่
ผมก็เลยบอกคุณลูกค้าว่าชิ้นนี้หนัก 4.85 ขีด ถ้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 2 ขีดกว่าๆซึ่งคุณลูกค้าก็โอเคนะครับ แต่คุณลูกค้าบอกว่าให้หั่นครึ่งเลย โดยคุณลูกค้าเลือกชิ้นครึ่งฝั่งหัวนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 2.75 ขีด ตอนแรกผมนึกว่าลูกค้าจะเอาเป็นก้อนไปเลยนะครับ แต่คุณลูกค้าให้สับ แล้วก็จบไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ แล้วตอนนี้หมูกรอบ 4.85 ขีดก็เหลือ 2 ขีดแล้วครับ ลูกค้าคนต่อมาขอสั่งหมูกรอบเป็นเส้นยาว 1 เส้นนะครับ ผมก็เลยต้องหั่นเส้นยาวชิ้นใหม่แบบนี้นะครับ และนั่นก็เลยทำให้ผมขายชิ้น 2 ขีดไม่ได้นะครับ แล้วก็จบไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ แล้วลูกค้าคนต่อมาถามผมว่า
อันนี้ลองชิมเหรอ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับแม่ผมบอกว่าถ้าอยากให้ลูกค้าลองซื้อเนี่ยต้องให้ลูกค้าลองชิมดูก่อนและนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ลูกค้ามาชิมต่อหน้าผมเลย และลูกค้าก็บอกว่า
ได้ไหม
ได้ได้ อืม
ลูกค้าสั่งหมูแดง2ขีด2ขีด140 บาทนะครับหมูแดงขายขีดละ70 เท่าหมูกรอบเลยและนี่คือหมูแดง2ขีดนะครับประมาณนี้เลยแถมคุณลูกค้ายังสั่งหมูกรอบอีก200 บาท บอกเลยนะครับว่าคุ้มๆเลยคุ้มลูกค้าเหรอเออพ่อค้านี่แหละล้อเลียนคุ้มๆทั้งคู่นั่นแหละแล้วก็เป็นอันจบออเดอร์นี้ไปนะครับแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าขายอยู่ที่ไหนนะครับขายอยู่ที่ตลาดนัดสัมมากรราม110นะครับอยู่ล็อก466ซอย19แต่ถ้าไม่สะดวกมาแล้วก็สามารถ add ID ไลน์นี้ได้เลยนะครับเพื่อสั่งหมูกรอบพร้อมทานแบบนี้หมูกรอบพร้อมทานส่งได้ทั่วกรุงเทพเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบแพ็คซีลสุญญากาศจะส่งได้ทั่วประเทศเลยและนี่คือโซน70 บาทและถ้าที่อยู่ใครอยู่ตามรูปนี้นะครับหยุดคลิปเพื่อเช็คที่อยู่ก่อนได้หรือ add ID ไลน์นี้ได้เลย